เพราะนั้นวันที่ ยี่สิบหก ตุลาจึงเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องสำหรับผมนะในการลงนาม Joint Declaration นอกจากเราเนี่ยจะได้ประโยชน์ด้วยในการที่เริ่มให้บรรยากาศมันสงบลง
อืม ค่ะ อืม ๆ
ทางตัวของอเมริกาที่ลงมาเขาก็จะรู้สึกว่าเราไม่ใช่เด็กดื้อ
อื
อ่าแล้วก็เราก็ยังแสวงหาสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อพลเมืองของเราโดยให้สงบมากกว่า
มๆ ค่ะ
แม้ว่าจะอยู่ท่ามกลางกองเชียร์อยากให้รบบ้าง
อืม
กองเชียร์อยากให้สงบบ้าง สังคมแบบประชาธิปไตย
ค่ะ อืม
มันมีความเห็นหลากหลายอยู่แล้ว
อืม
แต่คนที่เป็นคนที่กำหนดนโยบายในประเทศ
ตัดสินใจ
ต้องตัดสินใจว่าจังหวะไหนของประเทศจะทำอย่างไร
อืม
จังหวะของประเทศเมื่อปลายมิยอต้องรบก็ต้องรบ
อืม
จังหวะของประเทศเดือนตุลาคมจำเป็นต้องแสวงหาความร่วมมือแบบนี้ก็ต้องแสวงความร่วมมือ
อืมอืม
เพราะฉะนั้นยี่สิบหกเนี่ยผมว่าถูกต้องเฟสแรก
ค่ะ ค่ะเฟสแรก
อเมริกาก็ได้รับผลพลอยได้ไปคือมีความพึงพอใจ
อา ค่ะ
เราก็ได้ประโยชน์ด้วย และเราก็รู้สึกว่า
ค่ะ อืม
เป็นเป็นเป็นผู้ที่รักสันติภาพเพราะเราคือประเทศใหญ่นะครับ
ค่ะอืม
เราเป็นประเทศลูกพี่
อืม อย่างน้อยก็ใหญ่กว่ากัมพูชา
ใหญ่กว่ากัมพูชาแล้วเราจะไปบอกว่าเราจะรบอย่างเดียว
อืม
เขาจะมองว่าเราเป็นภาพที่รังแก
ดูไม่ดี ดูไม่ดี
ต่อมาเนี่ยพอเราเสียขาที่เจ็ด
อืม
ไปเมื่อเหตุการณ์ล่าสุดไม่กี่วันมานี้
สัปดาห์ก่อนค่ะ
อันนี้เนี่ยไอ้การเสียขาที่เจ็ดเนี่ยมันต่างจากการเสียหกขา เพราะการเสียหกขาเนี่ยยังไม่ยังไม่ได้ยังไม่ได้ยังได้มีการลงนาม เพราะฉะนั้นเราเราสามารถที่จะจัดการอะไรต่อได้อย่างเต็มที่
อืม
แต่พอเราเสียขาที่เจ็ดเนี่ยเรามีสิทธิ์ที่จะจัดการได้
ค่ะ
แต่เผอิญเราลงนามใช่ไหมครับเราต้องทำขั้นแรกให้ผ่านก่อนคือระงับปฏิญญาเพราะถ้าไม่ระงับแล้วเราเกิดสมมุตินะตัดสินใจลุยอ่ะมันก็เท่ากับว่าเรานั้น
อืม อืม ค่ะ อืม
เรานั้นไปฉีกหน้า มหาอำนาจที่อุตส่าห์มาเป็นพยาน
อืมที่เขาอุตส่าห์มาเป็นสักขีพยานว่าเราจะสันติภาพนะกับกัมพูชานะอะ
ถูก เรา ถูกต้อง เราถึงต้องทำการระงับครั้งแรกก่อนพอระงับครั้งแรกเสร็จปุ๊บมันจะเป็นการส่งสัญญาณแรง
อืม
ถ้าเกิดไม่มีอะไรมากกว่านี้เรามีสิทธิ์ลุยนะ
ค่ะ
แต่พอเราระงับเสร็จปุ๊บปรากฏว่า
อื ม
อันนี้ผมวิเคราะห์นะ
ค่ะ
ทางฝั่งกัมพูชาเห็นว่าเฮ้ยทำไมเราท่าทีแข็งแฮะ ที่ผ่านมาเราอ่อนมาตลอดครั้งนี้เรากลับแข็ง
อืมอืม
มาเลเซียในฐานะประธานอาเซียนบอกเฮ้ยทำไมเราแข็งแฮะ
อืม
อเมริกาได้รับทราบท่าทีของเรารู้แล้วว่าเราไม่ยอมแน่ๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะนั้นการให้เรามีท่าทีขาที่เจ็ดแล้วผมไม่มีใครยอม
ขาที่เจ็ดแล้วค่ะไม่ยอมแล้วค่ะ แต่ว่าเหตุผลที่มันไม่โป้งป้างเนี่ย เพราะเรามีปฏิญญานี้ไง เราจึงต้องทำตามขั้นตอนอา
เราต้องทำเป็นขั้นตอนใช่ ทีนี้พอขั้นตอนแรกเราระงับ แล้วถ้าไม่เกิดผลเราสามารถลุยได้นะแต่พอเราระงับเสร็จปรากฏว่ามีคนที่อยากจะมาช่วยไกล่เกลี่ยรอบที่สอง
อืม อืมๆ ค่ะ
ทีนี้เนี่ยถามว่าทำไมมหาอำนาจอย่างอเมริกาเข้ามา แล้วดูเหมือนว่าทางอเมริกายอมรับเงื่อนไขเราได้
อืม
คุณยุ้ยท่านผู้ฟังครับ
อืม
ลองฟังเงื่อนไขของเรานะ ที่เรายื่นไปทางประธานาธิบดีสหรัฐเนี่ย
ค่ะ
เรายื่นแบบแข็งมากนะหนึ่ง
อืม
อเมริกาต้องขอโทษไอ้ขออภัยกัมพูชาต้องเสียใจและขอโทษใช่ไหมครับ
กัมพูชาต้อง อืมค่ะ
สอง เราจะเก็บกู้ทุ่นระเบิดที่เราตั้งใจไว้
อืม
สิบสาม จุด
ค่ะ
ทั่วชายแดน ก่อนหน้านี้กัมพูชาขัดขวางในหลายจุดมาตลอด
อืม อืม
แต่ตั้งแต่นี้ไปเราไม่สนและเราบอกอเมริกาด้วย เราจะทำเพื่อรักษาผลประโยชน์ของพลเมืองเราถูกต้องไหมครับ
อืม อืม ถึงเขาไม่ทำก็ตาม
เขาไม่ทำเราไม่สนแต่เราจะทำ
ใช่เราชัดเจนใช่
อันนี้แข็งมากนะ
แข็งอืม
ปรากฏว่าปกติถ้าสมมุติว่ามีข้อกล่าวหาหนึ่งว่าทรัมป์เอาใจกัมพูชามาก
อืม
ถ้าทรัมป์เอาใจกัมพูชาทรัมป์จะต้อง ต้อง ต้องต้องต้องหยุดต้องหยุดต้องหยุดเรา
หยุดการขาย อ๋อ ต้องหยุดเราอาๆๆค่ะๆ
ต้องหยุดเราที่ที่เราไปแสดงความแข็ง แต่ปรากฏว่าผลแห่งการเจรจาเนี่ยสังเกตไหมทรัมป์บอกว่าโอเค
อือๆ ๆ
ถ้า you จะ
อืม
ลุยกู้ทุ่นระเบิดสิบสามจุด you ลุยไป
อ
แล้วเดี๋ยวเขาจะไปคุยกับฮุนมาเน็ตให้ด้วยว่า
ื ม อืม
อย่าขวางนะ เพราะว่าไทยจะลุยแสดงว่าอะไรฮะจุดยืนที่เราแสดงความแข็งตอนที่เราเสียขาที่เจ็ดเนี่ย
อืม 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 ค่ะ อืม
มันได้ผลในเชิงกลวิธีทางการทูตณวินาทีนี้ไง
อื ม
ทำให้มหาอำนาจอย่างอเมริกาเนี่ยถึงยอมรับข้อเสนอเรา แล้วถ้าอเมริกาไม่ยอมรับอเมริกาก็จะสูญเสียภาพแห่งสันติภาพเพราะไอ้การกู้ทุ่นระเบิดมันไม่มีเหตุผลที่จะไปขัดขวางอ่ะ
อืม อืม ค่ะ
ชาติอย่างอเมริกาที่อยู่ในสนธิสัญญาออตตาวายังไงก็ต้องร่วม
อืม
อันนี้คือความชันฉลาดในการนำเสนอเรื่องนี้
ค่ะ อืม
และอเมริกาก็ยอมเห็นไหมครับพอยอมถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวจะช่วยคุยให้แล้วก็
อืม อืม
you ก็ลุยไปนะ เรื่องของกู้ทุ่นระเบิด
อื ม ๆ ๆ
แล้วลุยให้เร็วด้วยนะและถ้าเร็วแล้วเนี่ยแล้วเดี๋ยวจะพิจารณาเพิ่มเติมให้เรื่องการลดภาษี
อืม
เพราะนายกเขาพูดก่อนหน้านี้ว่าเพราะทำเขาถามเองว่าเป็นไงเรื่องเรื่องภาษีเรียบร้อยไหมนายกก็เลยทิ่มไปเลยว่า
อืม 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 อือ ๆ ๆๆอืม
แหม
อืม
ท่านลดให้ผมอีกหน่อยสิท่านต้องให้หน้าผมบ้างอ่า
อ้อ ให้หน้าผมหน่อยใช่ๆ เป็น หนึ่ง ใน สิบเอ็ด ข้อที่ท่านนายกได้อธิบายประชาชน
ไอ้คำ ไอ้คำว่าให้หน้าเนี่ยในเชิงนักการเมืองเขารู้กัน
อืม อา
เพราะว่าเขาก็ต้อง control เสียงในประเทศพอพูดอย่างเงี้ยทรัมป์เข้าใจว่าคืออะไร
อา คืออะไรอา
นะทรัมป์ก็เลยบอกว่าเอางี้ดิ you ลุยเก็บให้เร็วได้เมื่อไหร่
อา
แล้วค่อยมาคุยกันต่อเรื่องลดภาษี
ๆๆ อื
ซึ่งตอนแรกนายกไม่ได้ไม่ได้บอกว่ากี่เปอร์เซ็นต์
ม ค่ะ
เพิ่งมาบอกตอนหลังว่าอาจจะลดให้อีก
ๆ
สองเปอร์เซ็นต์จาก สิบเก้า เหลือ สิบเจ็ด ใช่ไหมครับ
อื
ถ้ามีการลุยเรื่องเก็บทุ่นระเบิดหมดแล้ว
ม
ซึ่งถามว่าการเก็บทุ่นระเบิด
ค่ะ
มันไม่ได้เกี่ยวอเมริกาซะหน่อยอเมริกาได้ประโยชน์อะไร เกี่ยวสิครับ
อ้อ
ไทยได้ประโยชน์แน่แต่อเมริกาทรัมป์ก็จะชูภาพว่านี่ไงเขาเป็นคนมาไกล่เกลี่ยอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นหลังจากลงนาม
อืม อืม
Joint Declaration แล้ว
อื
แล้วก็ไทยก็ได้สิ่งที่ต้องการคือหนามยอกอกที่บ่มเรามาตลอดตั้งแต่ต้นปี
ม ค่ะ อืม อืม
เราเคลียร์ได้หมด สิบสาม จุดก็เท่ากับว่า
ค่ะ
ไทยได้ประโยชน์อเมริกาได้ประโยชน์ทหารไทยก็จะปลอดภัยนับจากนี้เพราะ
อืม ค่ะ